สวัสดีตอนบ่ายครับ อันนี้ผมอยู่ที่ วัดนะครับคำบงใต้นะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เมื่อรู้ข่าวว่าหลวงตาท่านจะมาพักที่นี่นะครับ ประชาชนพุทธศาสนิกชนที่รู้ข่าวหลังจากที่ ท่านพ่อหลวงได้แจ้งให้ทราบนะครับ ก็ มาอย่างเร็ว แบบที่ว่า ตั้งหลักไม่ทันเลย ผมอยู่หน้าวัดที่ซุ้มประตูทางถนนนะครับ ห่างจากถนนประมาณสัก หนึ่งร้อยเมตรนะครับ ผมเดินเข้ามาเนี่ยหลังจากที่ท่านประกาศแล้วเนี่ย ปรากฏว่าประชาชน ขี่นั่งรถเครื่องเข้ามา ทีละคันทีละคันทีละคันแล้วมาช่วยกันเก็บกวาด ล้างทำความสะอาดลานวัดรอต้อนรับหลวงตานะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ยนะครับ มากันกันเยอะพอสมควรเก็บกวาดลานวัดนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าโบสถ์นะครับ หรือว่าวิหารนะครับ ก็ ก็ด้านหลังเป็นเป็น สระน้ำขนาดใหญ่ของของทางวัดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ โบสถ์ก็ สวยงามมากครับ สวยงามนะครับพื้น ปูด้วยหินอ่อนนะครับ ลวดลายก็ตกแต่งได้สวยงาม ศาลาก็อยู่ข้างโน้นนะครับ คืนนี้คิดว่า หลวงตาท่านน่าจะจำ วัดที่ศาลาตรงโน้นนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะหยอกละเย้ากันไปนะครับ ดูดิ เดี๋ยวเรามาดูข้างในโบสถ์กันนะครับ หน้าประตูโบสถ์นี่เป็น รูปเป็นรูปวัวนะครับ กับหนูนะผมไม่แน่ใจว่า หมายถึงอะไรนะครับ เป็นผู้สร้างหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ก็ให้ให้ผู้ชมได้ดูตามกันแล้วกันนะครับ อาจจะไม่มีข้อมูลเลยทีเดียว ครับ อันนี้นี่คือบริเวณข้างในวิหารนะครับ พระอาจารย์ท่านก็ มาดูแล พื้นสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นหินอ่อนนะ เป็นหินอ่อนปูได้สวยงามนะครับ ก็มีพระประธาน ตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ สวยงามจริง เดี๋ยวเราจะมากราบนะครับ มากราบพร้อมกันนะครับ ขอให้ท่านกราบพระประธานพร้อมๆกับไปกับผมนะครับ ครับแล้วก็กราบพระประธาน เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดู ศิลปะความสวยงามนะครับที่เป็นภาพเขียนฝาผนังนะครับ อันนี้จะให้ดู น่าจะเป็น ประวัตินะครับเป็นประวัติ ตั้งแต่ท่าน ประสูตินะครับอันนี้คงจะเป็นนิมิตนะครับก่อน ก่อนอาจจะประสูตินะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เป็นการประสูตินะครับ อันนี้น่าจะเป็นการทำนาย เป็นการทำนายของพราหมณ์นะครับ ภาพก็เขียนเล่าเรื่องได้ค่อนข้างจะ ดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็ตอนที่ท่านเสด็จนะครับ ออกเมืองก็จะเห็น เอ่อ เอ่อเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะใช่ไหมครับท่านผู้ชม เห็นพระมี เอ่อคนแก่คนตายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ช่วงที่ท่านมาดูนะครับ เอ่อ ก่อนที่จะ ออก จากวังไปผนวดนะครับ อันนี้มาเลยตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะมีมีหลายภาพนะครับที่ให้ดู นะครับที่เขียนไว้ได้สวยงาม เล่าเรื่องได้ดีนะครับถ้าคนที่เข้าใจนะครับ ผมก็พยายามดูตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็ เท่าที่จำได้ก็พอจำได้อยู่นะครับแต่ว่าคงจะเล่าเล่าให้ได้หมดอาจจะเล่าไม่ถูกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามัน เราก็ไม่ไม่ไม่เอ่อ ไม่เชี่ยวชาญนะครับทั้งหมดเลยทีเดียวแต่เข้าใจพุทธประวัติอยู่พอโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ อย่างภาพตรงนี้นะครับก็ ตอนที่ท่านบำเพ็ญ ทุกขกิริยานะครับ ก็น่าจะมี อะไรข้าง พระอินทร์หรือเปล่าครับตรงนั้น นิมิต ให้ท่านดูว่าเปรียบเสมือนนะครับ การปฏิบัติเนี่ยให้เสมือนพิณสามสายนะครับตึงมาก ก็สายก็จะขาดนะครับ หย่อนมากก็เสียงก็จะค่อยไม่ดังดังไม่เพราะ ให้ตึงพอดีพอดี ถึงจะเพราะก็เปรียบเสมือนวิธีปฏิบัตินะครับการปฏิบัติ ข้างบนก็เล่าเรื่องได้สวยงามนะครับเขียนประวัติได้สวย เสาประดับประดาตกแต่งก็สวยนะครับสวยงามสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่เห็นของจริงนี่เป็นภาพที่วิจิตรงดงาม เดี๋ยวให้เราดูบริเวณหน้า วิหารนะครับ ด้านหลังมีพระธาตุอยู่นะครับอันนี้มีญาติธรรมมาทำความสะอาดด้วยนะครับเก็บกวาดเนาะสวัสดีจ้าคุณแม่สวัสดีครับ รู้ข่าวหลวงตามาก็เลยมาทำความสะอาดวัดรอหลวงตาเนาะ เออเห็นแล้วดีใจแทนนะครับ <laughs> อันนี้พี่น้อง
เราก็ได้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะกลายไปตั้งถนนใหญ่
โอ้
กลายไปนู่นแล้วพอดีพอหลวงข่าวโอ้
ได้ยินข่าวว่าหลวงตาท่านว่าจะเลยผ่านไปไปทางไหนนะแม่ได้ยินข่าว
ผ่านไปเขาว่าจะไปผ่านศึกนะไป
ไปไปตรงไอ้ทหารผ่านศึกเหรอ
เออ
อันนั้นเป็นอะไรนะตรงนั้น
มัน
เป็นวัดเหรอหรือเป็น
เป็นเป็นเป็นบ้านเป็นวัดเนี่ย
เป็นบ้านเป็นวัดเหมือนกันใช่ไหม
วัดวัดมีไหนหันปันผ่านศึก
เข้าไปในหรอ
อืมรู้ข่าวได้ยินข่าวว่าท่านจะไปทางโน้น คิดตอนแรกอะนะ
เจ้า
เจ้า
อืมแล้วตอนนี้รู้ข่าวพ่อหลวงท่านประกาศว่าลูกจะมาบ้านเราแล้วเป็นยังไง
ก็ดีใจเพราะเรามีบุญมีวาสนาจะได้เห็นของ
ก็ดีใจ อ๋อ ครับก็ดีใจ
ของ ตีเปิ่นตนบุญเนาะ
<laughs> เออ
เออตนบุญมา
ก็ดีใจเนาะ
ดีใจ
เออดีใจดีใจ
แล้วแล้วเปิ่นได้ได้ข่าวมาเดินมาจะเป็นสามเดือนเนี่ยแต่กะ
เจอใช่ครับคุณแม่เดิน
มาตั้งตั้งภาคใต้
ท่านเดินทางมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกรา
โอ้
ออกจากจังหวัดนครพนมนะครับวันที่ยี่สิบห้ามกรา
มกรา โอ้
อืม
มกรากุมภา
อันนี้วันที่ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแล้วเนาะ
วันที่ยี่สิบ
ก็ จะครบสองเดือนแล้ว
นั่นนั่น
เนาะวันที่อีกห้าวันก็ครบสองเดือนถ้านับตามวันเนาะ ก็ครบสองเดือนพอดี นี่นะครับ ญาติดำบ้านคำบง
บ้านแม่บงใต้
บ้านแม่บงใต้เนาะ
อืม
บ้านแม่บงใต้ บ้านแม่บงบ้านแม่บงใต้นะครับท่านผู้ชมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะพิมพ์ที่ แจ้งญาติธรรมอาจจะผิดก็ได้นะครับผมไม่แน่ใจ ก็ ลืมได้นะครับขออภัยนะครับนี่ญาติธรรมที่มาช่วยกัน นะครับ เก็บกวาดบริเวณลานวัดเศษใบไม้ใบหญ้านะครับโน่นนะครับ อันนี้บริเวณวิหารนะครับให้ดูสวยๆงามๆนะครับศิลปะ
ทำทำบนนั้นมาแล้ว
ทางภาคเหนือ
<laughs> แม่มาก่อนหลวงประกาศแม่ก็
อืม
เอา
ครับ
เสาะผ้าขาวมาใส่
โอ้เอาผ้าขาวปูกะ
<laughs> มันใจใส่ชุดขาวมา
ใส่ชุดขาว
แล้วก็เอา ทำเอาปลามากวาดเก็ดกวาดถูเอาอย่างนั้นทำกัน
อืม
เตรียมเรียบร้อยแล้วมัน
ความดีความดีใจของพี่น้องนะครับ อ่าบ้านแม่บงใต้นะครับ
อีมาเจ้าก็กำลังมา
กำลังมาไปสวนนี่
เออ
เอาไป
อืม
เออหน้าเขาอันนี่มดอะบนปุ่นนะ
สวนมัน อบตซื้อมาแจก
มันจะได้
ของมันรุดทำไปรุด
<laughs>
อบตซื้อมาแจก ของคนเฒ่าของโรงเรียนผู้สูงอายุเหรอ?